มาดิครับ โอเคเพื่อนของเราค้ำให้เดี๋ยวผมจะบุกเข้าไปเลยนะครับขอรีกระสุนรอบนึงอ้าวเขาเสียกระสุนไปแล้วชุดหนึ่งครับผมจังหวะนี้เราต้องบวก รู้ตัวนี้ เรียบร้อย เรียบร้อยครับกูได้เกาะแล้ว คือเมื่อกี้เนี่ยเขาจังหวะที่เขายิงเขาเสียกระสุนเป็นสิบเม็ดเลยนะเราได้เปรียบเพราะว่าเราชักกระสุนแล้วนะ เออใช้จุดยุทธศาสตร์เลยนะ เหลือหนึ่งตัวสุดท้ายครับแชมป์ต้องมาว่ะ เดี๋ยวพันยาให้เต็มเลยนะฮะผมคิดว่าน่าจะอยู่แถวแถว airdrop นั่นนะนั่นแน่ อ้าวอย่างนี้ก็สวยสิครับ น่าจะโดนไปสักหนึ่งเม็ดนะครับเราได้เปรียบเอา เอ็ม โฟร์ เข้าชาร์จครับไม่มีปืนชาร์จ เอ็ม โฟร์ กูนี่แหละชาร์จเลย อ๋อจ้าเอ๋อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนโดนโดน มาสิครับมาสิแม่มึง อีดอกตายไปแตกไปซะ เย้ได้ที่หนึ่งแล้วโอ้โหน่าเป็นที่น่าภาคภูมิใจเยี่ยงหนัก